สบายดี กราบทักทายสบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวฝีมือคนไทยที่ว่าเพิ่นได้ซื้อมารับใช้อยู่ สปป.ลาว หรือว่าอยู่ประเทศลาวเราเองพี่น้อง ได้เห็นคันตัวจริงแล้วโอ้งามแรงอีหลีพี่น้อง ยอมรับในฝีมือช่างเพิ่นอีหลีพี่น้องเฮ็ดรถออกมาได้สวยงามอีหลีแล้วก็มีคุณภาพพร้อม รถคันนี้น่ะแม่นราคาอยู่ทางฝั่งไทยนี่แม่นถูกอยู่1,700,000 บาทพี่น้อง เพิ่นซื้อข้ามมา ก็ตีนรถอันนี้เลย ตีนรถคือตีนแมคโครเลย บ่ได้เหี่ยเด้อโอเคบ่ได้พาเหี่ยบ่โอ้ ใช่ครับ บ่เหี่ยปานใดพี่น้อง มันเป็นรถคัสตอมเนาะ เป็นรถคนไทยเขาเจ้าเฮ็ดเองก็เลยเหมาะสำหรับนาแบบบ้านเรา อันนี้นาไร่น้อย เจ้าเกี่ยว ครั้งแรกพี่น้องที่ว่าเห็นรถเกี่ยวข้าวที่ว่าเป็นฝีมือของคนไทย ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดขายส่งมาประเทศลาว เพิ่นซื้อมาประเทศลาว บ่แม่นล้อยางคือคูโบต้าพี่น้อง เป็นล้อตีนขี้เข็บ ล้อตีนตะขาบเหล็กเลย เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไปเบิ่งตอนเกี่ยวนำกันว่าสิเป็นจั่งใด ราคาเกี่ยวน่ะแม่นกระสอบละ50,000พี่น้อง 50,000 กีบ เครื่องจักรมันอยู่ทางหลัง ของค่ายช้างน้อยเทอร์โบ คันใหญ่เติบเนาะ รู้สึกว่าแบบใหญ่กว่าคูโบต้า ใหญ่กว่ากันบ่หลายปานใด หลายบ่ เราว่าบ่เห็นเขาเจ้าเทียบกัน <laughs>
มันก็ใหญ่
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวนี้สิสูงกว่าตัวคูโบต้า สูงนำถังใส่ข้าวมันเนาะ
บ่ได้เฮียเขา
แต่ว่าตัวนี้น่าสิเหมาะกับนาบ้านเรากว่าคูโบต้า เพราะว่าคูโบต้าเขาผลิตแบบรวมๆเลยเดะ บ้านเราก็สิมีข้าวแบบเม็ดน้อย เม็ดน้อยกว่าบ้านเขาเจ้า บ้านเขาเจ้าเม็ดมันป้อมๆ มันก็เลยบ่รอดตะแกรงมัน ເດ້ນະ ເບກ ເຫັນວ່າລົມໃນຕີນ ມີເບກລົມ. ໄຮ່ນານີ້ເປັນສວນມັນຮ້າງພີ່ນ້ອງ ສວນມັນເກົ່າເຂົາເຈົ້າ ບໍ່ມີຄັນແທນາ ແຕ່ວ່າເຂົ້າກໍໂອເຄຢູ່ ງາມເຕີບ ເຂົ້າຫວ່ານອີກ ເຜີໆງາມກວ່ານາເຮົາອີກ ບໍ່ມີຄັນແທ. ໂອ້ ສະເພາະເຂົາເຈົ້າຈັ່ງເອົາລົດມາກ່ຽວ ມັນອັນນັ້ນ ມັນເປັນໄຮ່ນາໂລ່ງເລີຍ ໄຮ່ນາໄຮ່ໃຫຍ່ໂລ່ງໄປເລີຍ. ມັນໄຮ່ນາໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນເໝາະຢູ່ກັບການກ່ຽວ ແຕ່ວ່າຂໍ້ເສຍກໍຄືມັນໄມ້ ມັນມີໄມ້ເນາະ. ແຕ່ນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ຢັ້ງໄວ້ ມັນມີຕໍມີໄມ້ຫຼາຍ. <laughs> ກໍຊິມີອັນຜູ້ຊ່ອຍກ່ຽວອອກເພື່ອໃຫ້ເຫັນຕໍເນາະ ເຫັນຕໍເຫັນຂອນ ມັນເປັນອັນປ່າລາວເບີກໃໝ່ ເບີກປູກມັນ ແລ້ວກໍມາປູກເຂົ້າ. ມີສອງຄັນເດ້ເນາະ ຢູ່ສະຫວັນເຮົານີ້ເນາະ. ຕາມເພິ່ນເບິ່ງ ເພິ່ນວ່າມີຢູ່ສອງຄັນຢູ່ສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ ລົດຝີມືຄົນໄທ ລົດກ່ຽວເຂົ້າ ຄ້າຍອັນຊ້າງນ້ອຍເທີໂບພີ່ນ້ອງ ມາຈາກຝັ່ງໄທ ເຂົາເຈົ້າເອົາອັນ ຊື້ເອົາຂ້າມມາເອງເລີຍ. ເບິ່ງໃກ້ໆຍັງບໍ່ເຫັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມັນໄຮ່ນາກວ້າງ <laughs> ບໍ່ຄືໄຮ່ນາໂຕເທິງ ມັນຍາວສຸດເລີຍ. ນີ້ຄືຈັ່ງຊິມີແຕ່ໄມ້ ຕ້ອງໄດ້ເອົາຄົນກ່ຽວລຳນຳ ຫຼືວ່າຕ້ອງໄດ້ກ່ຽວມ້າງອອກ ຈັ່ງຊິແນມເຫັນ.
ເຄື່ອງກໍອອກໄວຄືລົດປັ່ນພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄດ້ຄູອອກ <laughs> ມັນຊິພົ່ນອອກຄືລົດປັ່ນເລີຍ ຄ້າຍໆກັບລົດອັນປັ່ນ ຫຼືວ່າລົດນວດເຂົ້າ. ຄັນນີ້ລາຄາ 1,700,000 ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ແຫຼະ ມີຜູ້ຊ່ອຍຫຼາຍຄົນ. <laughs> ຢ້ານໂຄມຄອນເນາະ ໄມ້ຫຼາຍກະດອກ. ໜູກັບນົກກິນຂະໜາດແລ້ວເນາະ ຢູ່ໂຄກນັ້ນນີ້. <laughs> ຫາກງາມນະ ເຮົາວ່າເຂົ້ານະ ງາມອີ່ຫຼີເຂົ້ານະ.
ຕະກີ້ນະປູກມັນ
ນັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າ ແບບບໍ່ມີຄັນແທນາກໍຍັງງາມປານນີ້ <laughs> ພິລຶກອີ່ຫຼີ.
ປູກມັນບໍ່ໄດ້ນະ ວາດເຂົ້າໃສ່.
ເອີ ກ່ຽວເອົາມາໃສ່ໃນນີ້ແຫຼະ ມັນເກາະຂຶ້ນເລີຍເນາະ. ມັນເກາະຂຶ້ນເອງມັນເລີຍເນາະ.
ເອີ ມັນ
ລາວກໍກ່ຽວສູງເນາະ ມັນອັນນັ້ນ ມັນແບບວ່າ ມັນໄມ້ຫຼາຍ ຂອນຫຼາຍ ແຕ່ວ່າເຂົ້າກໍດີຢູ່ ມັນບໍ່ລົ້ມ. <laughs> ຄັນມັນລົ້ມນີ້ເຂົາເຈົ້າບໍ່ກ້າກ່ຽວຢູ່ ມັນມີໄມ້ຫຼາຍ. ໂອ້ ຊິໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ ສວນນີ້ນະ ເອີ້ນສວນຊະ <laughs> ໄຮ່ນີ້ນະ ຄືຊິໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່. ລໍຖ້າໃຫ້ລົດໂຄ້ງກັບມາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ໄປໄກອີ່ຫຼີ ປຸ ເຮັກຕາປາຍພຸ້ນບໍ່ຈັກ ເຮັກຕາກວ່າໆ. <coughs> บ่เหี่ยพี่น้อง ข้าวนะมันบ่ได้ขึ้นคันแทลงคันแทปานใด แล้วก็รถก็น่าสิเหมาะกับสภาพนาบ้านเฮาเนาะ มันสิเหมาะ <laughs> เหมาะสม แต่ว่าราคาค่าเกี่ยวนี่ก็สูงๆเติบอยู่พี่น้อง กระสอบละประมาณ 60-70 บาทแหละ บาง สิประมาณพู้นแหละ 60-70 เกือบๆ 80 เพิ่นว่าสอบละ 50,000 ถามเบิ่งอยู่เถียงนา แต่อยู่นี่เพิ่นบอกว่าสอบละ 40 กว่าพัน ถ้ามันก็อิงตามสภาพข้าวเนาะพี่น้อง แล้วก็สภาพไร่นา สภาพข้าวแบบใด ถ้าสมมุติว่าข้าวงามๆนี่ เขาเจ้าก็สิไล่ราคาถูกให้อยู่ มันบ่เปลืองน้ำมันเด้ เฮาไปเกี่ยวไร่เดียวหรือว่าเกี่ยวจุดเดียวมันก็ได้หลาย มันก็คุ้มค่า แต่ถ้าว่าข้าวขี้ร้าย เฮาเกี่ยวมันก็สิค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมอกน้ำมันมันก็สิหลาย แล้วก็ไร่นาใดที่ว่ามันรก หรือว่าบ่อนมันเสี่ยงมันหยังก็อาจสิมีผลเบิดแหละกับราคาในการนั้นเกี่ยว เพราะว่ารถเกี่ยวก็เพิ่นก็ซื้อมาแพงเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็น่าสิไล่หยังมาเบิดแล้ว ประเมินเบิ่งแล้ว ก็เลยว่าเอาราคาประมาณนี้ คือบ่อนเฮาไปถ่ายหว่างรอบก่อนน่ะก็สิตกอยู่ไร่ละประมาณ 500-600 บาทนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันถืกโตนละ 1,000 บาท โตนหนึ่งก็สิหลายไร่เติบ คันแม่นเทียบใส่ไร่นะ อันนี้ก็สิประมาณเฮกตาร์กว่า หรือว่า เฮาเบิ่งบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ประมาณเกือบ 2 เฮกตาร์ ผมบ่จัก ประมาณ 12 ไร่เนาะ ก็สิประมาณนี้ ผู้ใดไล่เป็นก็ประเมินเบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิหมุนซ้ายกล้องให้เบิ่ง แพนกล้องให้เบิ่งนี่ ฮอดปุ๊ พุ้น อยู่แจทางพุ้น มันบ่มีคันแทได้พี่น้อง มันมีแต่ข้าวอย่างเดียว หรือว่ามีแต่ไร่นาอย่างเดียว น่าสิประมาณบ่ต่ำกว่า 10 ไร่เนาะ คันสิแม่นว่าทางเทียบใส่พี่น้องทางฝั่งไทยกัน ประมาณนั้น มาแล้วพี่น้อง <laughs> มีไม้มีหยังเนาะ ไปแล้วมันก็คาขอนคาหยัง เขาเจ้าก็เว้นไม้ มันต้องมีผู้หนึ่งย่างนำหน้าเฮาว่า มันจั่งสิปลอดภัยกว่านี้ เขาเจ้าก็น่าสิเว้นจุดมันเขียวแหละพี่น้อง บางเทื่อก็บ่แม่นไม้ดอก บ่อนข้าวเขียวแบบนี้นี่ ข้าวยังเขียวอยู่ เขาเจ้าก็สิเว้นออก เพราะว่าข้าวมันสุกบ่เสมอกัน มันบ่มีน้ำ นาบ่มีน้ำ หม่องสุกหม่องเขียว ปนกันไปนำ หรือบ่ก็ข้าวคนละสายพันธุ์ <laughs> แต่ว่าเบิ่งนี่คือข้าวอันเดียวกันอยู่ ยอมรับในฝีมือเลยพี่น้องคนไทย เฮ็ดรถเกี่ยวข้าวเป็นแล้วก็มีคุณภาพพร้อม ถือว่าช่างไทยนี่เก่งอีหลี สามารถเฮ็ดรถเกี่ยวข้าวแบบเกี่ยวได้คัก มีคุณภาพ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าว เป็นฝีมือคนไทย หรือว่าเป็นงานประดิษฐ์จากทางฝั่งไทยเนาะ ที่ว่าเพิ่นซื้อแล้วก็ อันนะ เอาข้ามมาใช้งานอยู่ฝั่งลาวเรา สิขอสรุปราคารถให้เบิ่งพี่น้อง ราคาอันรถน่ะแม่น 1,700,000 บาทเนาะ ส่วนราคาเกี่ยวน่ะอยู่แถวเขตนี้น่ะเพิ่นบอกว่ากระสอบละ 50,000 กระสอบละ 50,000 กีบ หรือว่ากระสอบละ 50,000 กีบ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอตัวไปก่อนเด้อทุกคน ขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิป พ้อกันคลิปหน้าทุกคน ถ้าผู้ใดสนใจตัวใดหรือว่าข้องใจตัวใดก็คอมเมนต์ลงมาถามกันได้พี่น้อง